สวัสดีตอนเช้าเช้าตอนสายๆครับ ในวันที่อากาศ เย็นสบายๆ วันนี้เนี่ยก็จะพามาดู ต้นกะหล่ำปลี ซึ่งเป็น เป็นการทดลองนะครับ คือ ก็เป็นเกษตรมือใหม่นะ <laughs> ช่วงโควิด หลังโควิดเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ ทดลองปลูกพืชกันในหลายๆแบบ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของ ต้นกะหล่ำ ซึ่งก็ในมือใหม่เนี่ย ก็จะมีอะไรที่ที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ อันนี้เป็นเป็น ปลูกในถุงครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย ในถุง ก็จะมีหลายแบบ ถุงหลายแบบครับ ก็ถุงหาวัสดุตามบ้านนั่นแหละ เข่งก็มี ซึ่งก็ไม่ได้ว่า ไป ซื้ออะไรเพิ่มขึ้นมาให้สิ้นเปลืองอะครับ อันนี้เนี่ยใครที่มีที่มี วัสดุเหลือใช้เนี่ยก็เอามาใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ส่วนต้นพันธุ์เนี่ย ก็แชร์กันไปคือ ข้างๆบ้านเนี่ยเขาก็ไปซื้อมาที่เขาเพาะเสร็จเป็นถาดๆนะครับ ก็ขอแบ่งมา อันนี้แบ่งมาทดลองก่อน ก็จะปลูกอยู่ สามลักษณะ ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือขนาดของถุงเนี่ยจะแตกต่างกัน ขนาดของถุงก็จะต่างกัน คือพื้นที่พื้นที่ เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นถุงเล็กๆครับนี่ถุงเล็กๆ อันนี้จะเป็นถุงเล็ก ก็คือทรงไม่ไม่พื้นที่หน้ากว้างเป็นทรงสูง อ่าอันนี้เป็นพื้นที่เล็กๆ ส่วนแบบนี้เนี่ยก็จะเป็น เป็นเข่งเนี่ยเราซื้อเข่งมา จริงๆเข่งก็ทำประโยชน์มานานแล้วแหละ หลายอย่างละ ก็เป็นวัสดุเหลือใช้ ก็จะเป็นเข่งแล้วก็ใช้ดินข้างใน ก่อนที่จะ นั่นเราก็ลองก่อน ลองข้างในก่อน เพื่อจะไม่ให้ดินมัน ไหลไปตามน้ำ นี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ใช้ถุงแต่เป็นถุงทรงสูงเหมือนกัน เป็นแบบนี้ ครับ นี่ก็ทรงสูง จะสังเกตดูนะครับว่าที่เป็นทรงสูงเนี่ย เราปลูกวันเดียวกันแท้ๆนะ ก็ จะเติบโตสู้ที่เป็นเข่งไม่ได้ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็สรุปเอาด้วยด้วยประสบการณ์ที่เห็นนี่แหละ ก็คือว่า ยิ่งพื้นที่ในการขยายรากของเขาเนี่ยมากขึ้นเนี่ย ต้นก็จะ ใหญ่มากขึ้น อันนี้จริงหรือเปล่า ต้องให้ผู้รู้ ในเรื่องของ เกษตรนักปลูกนะ มาแชร์ประสบการณ์ นี่ก็จะเป็นในถุงเหมือนกันครับ แต่ถุงก็จะทรงใหญ่กว่า กับถุงเมื่อกี้ อันนี้ทรงเล็ก ซึ่งก็จะต่างกันชัดๆเลยนะ ครับ อันเนี้ย อันเนี้ยดูฝ่ามือกับใบก็แล้วกัน ครับ แต่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ใบนิดเดียว ต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นเป็นข้อคิดอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของ อ่า อาหารด้วยธาตุอาหารด้วย แต่มันก็จะมีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็จะเป็นแปลงทดลองปลูกทดลอง ตอนนี้ปลูกไว้สองต้น อันนี้ต้นหนึ่งแล้วก็อยู่ในในนี้ต้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เข้ามาตรงนี้ ชุดนี้เนี่ยปลูก ลงไปในดินเลยนะครับ ในดินเต็มๆเลยแล้วก็ปรุงดินก่อน แต่ว่าการเจริญเติบโตเนี่ยก็จะสู้ เมื่อกี้ไม่ได้ ก็แปลกนะ อันนี้ต้องให้ผู้รู้นั่นแหละนะครับ มาให้คำแนะนำหน่อยว่าเพราะอะไรการปลูกในดินเนี่ยถึงโตช้า กว่าปลูกในถุง ปลูกในถุงทรงสูงก็ โตสู้ ปลูกในถุงขนาดกว้างไม่ได้ ต้องวานผู้รู้ช่วยตอบให้ทีครับ